มาค่ะ อันนี้คลิปนี้วิวอัดตอน ห้าทุ่ม กว่าๆหลังจากที่เล่นเกม Coral Island แล้วมันตัดไปอะนะคะ มาวิวจะมาหมุนวงล้อกัน วิวคิดว่า น่าจะโอเคแล้วสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรสำหรับตัว ที่วิว ทำไว้อะนะคะ มาเริ่ม โอเค ก็คืออันนี้นะคะเรามีสามอย่าง สามรางวัลนะคะ ก็คือมีเมาส์ มีแผ่นรองเมาส์ แล้วก็มีที่วางมือถือ โอ้ที่วงอะไรวะ ที่วางมือถือนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจาก อ่า เดี๋ยววิวเราเป็นอันนี้แล้วกัน คนคนแรกก่อนนะคะ คือคุณ Zero F ของวิวนี้เอง มา สุ่มเลย ว่าจะได้อะไร ไป เริ่ม เย้ โอเค วิวแคปไว้ก่อน วิวแคปไว้ก่อน เอ๊ะ แต่วิวกำลังอัดหน้าจออยู่นี่ว่ะ อ่า มันก็แคปไป โอเค วิวลบออกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเมาส์เนาะ เลยเป็นเมาส์ ต่อไป น้องปลายเนาะ เริ่ม เย้ โอเค และสุดท้ายนะคะ ก็ของเป็น ได้แผ่นรองเมาส์ไปเย้วิวอ่ะ กดสุ่มอีกรอบนึงของคุณมะม่วงหวานเย้ หนึ่งแผ่นหนึ่งอันเต็มๆก็จะแบบว่าครบทุกรางวัลนะคะ เย้ โอเค ครบทุกรางวัลแล้ว เดี๋ยววิวเขียนก่อน ที่วางโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เป็น เขียนถูกปะเนี่ย อ่ะ ที่วางโทรโทรศัพท์ โอเค อันนี้นะคะ เป็นแผ่น รอง อ๋อ แผ่นรองเมาส์ โอเค เดี๋ยววิวขึ้นรูปให้ดูนะ เดี๋ยววิวขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับรางวัล เดี๋ยวก่อน เพราะว่าตอนนี้วิวอ่านหน้าจอวิวไม่มีกล้องที่จะสามารถ บอกได้ว่า อะไรยังไง ว่าของมันเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยววิวถ่ายรูปให้ดู แล้วก็โพสต์พร้อมกับ โพสต์ให้อ่าเดี๋ยววิวเอางี้ก่อนวิวโพสต์คลิปนี้ก่อนดีกว่า เนี่ยคืนนี้เดี๋ยววิวไม่ตัดละวิวก็คอคัสเสร็จปุ๊บวิวจะเอาลงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอรับของรางวัลกันอีกทีนะคะ ขอบขอบของขวัญปีใหม่กันอีกทีเนาะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ขอบคุณที่ อ่าติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่มันแบบขอโทษ ขอบขอบคุณเลย ขอโทษสำหรับปัญหา อ่าของ เกมด้วยนะคะ อยู่ดีมันก็ตัดไปวิวว่าวิวไม่ได้โดนอะไรจากมันเลยนะ แล้วอยู่ดีมันก็ตัดไปเลยอะ่ะ อืม อ่ะ แล้วเราค่อยว่ากันใหม่ทีนึงก็ได้ค่ะ แล้วเราเจอกันขอบคุณมากนะคะ รอรับของขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ